การมีชีวิตอยู่ด้วยธรรมะ บางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันท่านผู้ฟัง คือหมายความว่าเราจะใช้ชีวิตของเรา ให้ทุกๆด้าน ทุกๆแง่ทุกๆมุม แต่มีธรรมะอยู่ในใจ ปฏิบัติตามมรรคเดินตามเส้นทางที่พระเจ้าพาดำเนินไปเนี่ย บางทีมันก็เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกฝน อาศัยการความชำนาญในการที่จะทำให้มันเกิดให้มีขึ้น นั่นคือการที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยธรรม การที่เราบอกว่าปฏิบัติธรรมะปฏิบัติธรรมะ นั่นไม่ใช่หมายความแค่ว่าคุณมานั่งสมาธิที่เป็นรูปแบบ แต่หมายถึงการที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยธรรมะ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยธรรมะ มีจิตใจที่สูงจิตใจเป็นอริยะ ความที่จิตใจเป็นอริยะนี่แหละมันจะเป็นตัวที่สร้างความแตกต่าง ระหว่างกับปุถุชนคนธรรมดา และคนที่ยังไหลไปตามอำนาจของตัณหา แตกต่างกัน กับคนที่อยู่ในกระแสแห่งธรรม กระแสแห่งธรรมเป็นเครื่องทวนกระแสของตัณหา กระแสแห่งธรรมเป็นกระแสที่จะพาเราไปสู่นิพพาน กระแสแห่งตัณหานั้นก็จะพาเราไปคนละทางละ นะมันเหมือนกับสวนทางตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเรามีชีวิตอยู่ด้วยธรรม นะมันก็ต้องสวนทางกับกระแสของตัณหา ถ้าเราจะไปตามกระแสของตัณหาคุณก็ไม่ได้ไปตามหนทางของธรรมะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินั้นบางที มันเป็นเรื่องที่ต้องทวนกระแส แต่ทวนกระแสในที่นี้ก็คือบางทีมันยากนั่นเอง แต่สำหรับคนที่ ทำได้ยากมันก็จะยากแต่คือคนชั่วเนี่ย ทำความดีได้ยากนะเพราะฉะนั้นคนชั่ว สักคนใดคนหนึ่งนะคนที่อาจจะรักษาศีลได้ไม่ได้เต็มที่ อยู่มาวันหนึ่งฉันคิดว่าฉันจะรักษาศีลฉันคิดว่าฉันจะทำความดีฉันคิดว่าฉันจะมาตามกระแสแห่งธรรม เขาจะทำได้ยากมากเพราะตอนนั้นเขาถูก ถลาถลม นะถูกโหมมาอยู่ด้วยกระแสแห่งตัณหากระแสแห่งความไม่ดีที่เขาได้เคยทำมา เพราะฉะนั้นสำหรับบางคนท่านผู้ฟังมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยธรรมะ บางคนก็จะมีความยากความลำบากต่างๆในที่นี้พระพุทธเจ้าจึงให้หลักการในการที่เราจะปฏิบัติ นะให้ชีวิตของเรานั้นอยู่ในกระแสแห่งธรรมการที่จะมีหลักให้อย่างน้อยคุณไม่ไหลไปตามกระแสแห่งตัณหาแต่คุณต้องมีหลักในการที่จะ ไว้เป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงไว้เป็นที่เกาะเกี่ยว ในความเกาะเกี่ยวที่เราจะไปเกาะได้ เป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงเป็นเกาะนี้ นะที่พระเจ้าแนะนำให้ใช้นะตัวพระองค์เองก็ทำมานะไม่ไหลไปตามกระแสแห่งตัณหา นะไม่ไหลไปตามกระแสที่ชาวบ้านชาวเมืองหรือใครๆในสมัยนั้นเขาทำกัน เขาหลงระเริงกัน มีเช่นมีความสุขในฌานบ้าง เป็นความสุขที่ยังมีความกำหนัดมัวเมาพัวพันบ้างอย่างนี้ พระเจ้าของเราก็ไม่ไหลไปตามตอนเป็นโพธิสัตว์อยู่ ก็เพราะว่ามีหลัก นะมีเกาะ นะเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง นะไม่ใช่ให้ยึดนะ ให้เป็นหลัก หลักนั้นก็คือสติของเรา นะเราจะต้องมีสติเป็นดั่งเสาเขื่อนเสาหลัก ในการที่อย่างน้อย ที่เราจะอาจจะไม่ได้เดินทวนกระแสไปแต่อย่างน้อยยังอยู่เฉยๆนะไม่ถูกกระแสพัดพาไป การที่เราอยู่เฉยๆไม่ถูกกระแสพัดพาไปอันนี้ก็ชื่อว่าทวนกระแสแล้ว นะเพราะว่ากระแสมันพาไปใช่ไหมแต่เราอยู่เฉยๆนิ่งๆได้โดยที่ไม่ไหลไปตามกระแสนั่นชื่อว่าดีแล้ว นะไม่ถูกกระแสตัณหาพัดพาไป นะการที่เรามีหลัก ภาษาไทยเขาใช้คำว่ายึดนะมีหลักยึด นะแต่คำที่ถูกต้องนั้นก็คือมีหลักเป็นที่เกาะมีหลักเป็นที่พึ่ง สมมติว่าเรากำลังล่องไปตามกระแสแม่น้ำนะถูกกระแสของแม่น้ำอย่างรวดเร็วพัดพาไป ในแม่น้ำนี้ก็มีพวกหญ้านะที่งอกเติบโตมาตามริมฝั่งแม่น้ำ นะหญ้านั้นมันก็มีใบ นะมาปกคลุมที่ฝั่งแม่น้ำใช่ไหม แล้วก็มีต้นไม้ที่โตอยู่ริมฝั่งด้วยมันก็ยื่นใบยื่นอะไรของมันออกมาปกคลุมที่ตัวแม่น้ำเรากำลังถูกกระแสของแม่น้ำพัดพามาอย่างแรงอยู่ แต่ถ้าเราไปจับหญ้านั้น หรือต้นไม้ใบไม้ที่มันโค้งน้อมลงมาที่ตรงกลางแม่น้ำเนี่ย เราจับไปเพื่อที่หวังว่าจะได้เป็นที่ยึดได้ที่พึ่งได้ แต่จับไป มันก็ขาดหลุดติดมือมาเพราะว่ากระแสความแรงความเร็วของน้ำ พระเจ้ายกตัวอย่างนี้เป็นอุปมาอุปไมย เปรียบเทียบให้ทราบว่า ถ้าเราคิดจะยึด สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ยึดนะยึดเอาไว้ นะว่าฉันจะไม่ไหลไปตามกระแสตัณหาฉันว่าจะยึดสิ่งนี้ นะยึดเอาไว้เป็นที่พึ่ง ยึดอะไรล่ะ เอารูปนะเอารูปปั้นนี้นะเป็นที่พึ่ง เอาเป็นที่ยึด รูปปั้นนั้นก็แตก ก็ถึงความเสื่อมเสียสูญสลายไปนะเพราะมันเป็นธาตุดินน้ำไฟลมมันก็แตกอยู่ดี อันนั้นก็พึ่งไม่ได้ก็เหมือนกับต้นไม้ใบไม้ที่มันโน้มกิ่งลงมาเราจับไว้ ยึดเอาไว้เพื่อที่จะหวังว่าจะไม่ไหลลอยไปตามกระแสข้างหน้าเป็นน้ำตกตกลงไปนี่ตายแน่เลย แต่ว่าใบไม้นั้นก็ขาด เอา ยึดรูปปั้นนี้ไม่ได้งั้นเอาความคิดนี้แล้วกันเอาความคิดเอาเรื่องการเรียนรู้ตรงนี้ นะเอาความรู้ตรงนี้มาเป็นที่ยึดสัญญาหรือเวทนาหรือสังขารเนี่ยเอามาเป็นที่ยึด นะยึดไว้ว่าฉันจะได้ไม่ไหลไปตามกระแสอย่างน้อยฉันชีวิตฉันจะได้ดีขึ้นนะมีความสุขความเจริญ คุณจับสิ่งนั้นยึดสิ่งนั้น นะสิ่งนั้นก็แตกขาดทำลายมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น เหมือนกัน หรือว่าคุณคิดว่าจะเอาใจเอาจิตของเรานี้เป็นที่พึ่ง ที่วิญญาณเอาวิญญาณเป็นที่ยึดที่เกาะ นะมันไม่ได้ เพราะไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ถ้าคุณจับฉวยเอาไว้ นะยึดไว้ว่าฉัน จะได้ไม่ไหลไปตามกระแสตัณหาฉันจะได้พึ่งได้ สิ่งเหล่านั้นก็แตกทำลายไปต่อหน้าต่อตาอันนี้เกิดขึ้นได้ท่านผู้ฟังเป็นธรรมดาที่ขันธ์ทั้งห้า ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะถึงความเปลี่ยนแปลงแตกดับแตกทำลายไปต่อหน้าต่อตาเรา ไม่ใช่เฉพาะที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันไอ้ที่ผ่านมาแล้วแตกทำลายไปแล้วเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นไปแล้วก็มีมา ไอ้ที่มันยังมาไม่ถึงที่จะมาอยู่ในอนาคตที่มันจะเปลี่ยนแปลงแตกทำลายเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นมันก็จะมีมาถ้าเราหยิบฉวยสิ่งนั้น จับไว้ยึดไว้ เราจะถึงความชิบหายพระเจ้าว่าอย่างนี้ แทนที่เราจะไปยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นที่พึ่ง เรายึดไม่ได้เลย สิ่งที่เราจะใช้เป็นที่พึ่ง จะถือเอาเป็นที่พึ่งได้ นะพอจะใช้เป็นที่พึ่งในการที่จะละทวนกระแสนะละตัณหาทวนกระแสตัณหาได้ นะนั่นก็คือเรื่องของธรรมะ นะใช้ธรรมะเป็นที่พึ่งได้ เอ๊ะแล้วธรรมะนี้ ไม่ใช่เป็นหนึ่งในขันธ์ทั้งห้าหรอ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะอย่างบางคนก็จะบอกว่าสติก็เป็นส่วนหนึ่งของสังขาร นะความอย่างเช่นอานาปานสติ นะก็เป็นสัญญาอย่างหนึ่งเอานี้ก็เป็นสัญญานะสิ นะหรือว่าอสุภสัญญาอทินวสัญญา มรณะสัญญาพวกนี้พระเจ้าให้เรียนเอ๊ะมันก็เป็นสัญญานะสิ แสดงว่าแม้แต่ ธรรมะที่พระเจ้าสอน ให้เราประพฤติปฏิบัติเนี่ย สิ่งนั้นก็ยึดไม่ได้ ถูกต้องท่านผู้ฟัง แม้ธรรมะ ไม่มีอะไรในโลกเอาว่างั้นเถอะ นะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่คุณจะยึดแล้วที่ถ้าความยึดถือเข้าไปถูกต้องสิ่งนั้นแล้วคุณจะปลอดภัยไม่มีเลย ไม่มีสิ่งไหนในโลกนี้ที่เมื่อเรายึดถือแล้วจะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ แม้แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าถ้าคุณยึดถือเอาไว้ เอาพระพุทธเจ้ายกตัวอย่างอย่างนี้ คนอยู่ฝั่งนี้ นะเห็นฝั่งนี้มีอันตรายมีทั้งงูพิษ มีทั้งโจรขโมยมีทั้งฆาตกร นะมีทั้งสิ่งอะไรที่จะมาทำอันตรายให้เราเขาก็เอาหญ้าเอาไม้รวบรวมมานะทำเป็นแพแล้วก็พายไป พายไปด้วยมือและเท้านะจนถึงฝั่งนู้นได้ด้วยสวัสดี พอถึงฝั่งนู้นโดยสวัสดีแล้วเขาก็จะแบกอันนี้ขึ้นไป นะรักกำหนัดลุ่มหลงสิ่งนี้ นะเขาก็ไม่สามารถออกจากฝั่งได้สักทีนะก็ไม่ถึงไปถึงที่เกษมที่ปลอดภัยได้สักที มันไม่ได้ พระเจ้ายกตัวอย่างนี้เพื่อที่จะบอกว่า พ่วงแพนั้นก็คือธรรมะที่พระเจ้าประกาศไว้ดีแล้ว ฝั่งนี้นะพูดถึงวัฏสงสารที่ยังมีความทุกข์ที่ยังมีต้องขึ้นต้องลงอยู่ ฝั่งโน้นคือชื่อของนิพพาน ท่านผู้ฟังหรือใครสักคนใดคนหนึ่งก็ตาม นะจะเป็น ผู้ปฏิบัติธรรมจะเป็นพระสงฆ์องค์ไหนก็ตามที่ถ้ายังยึดธรรมะอยู่ คุณไปสู่ฝั่งโน้นไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีทาง ธรรมะ พระพุทธหรือพระสงฆ์ การปฏิบัติ ตัวผู้ที่ตรัสรู้ หรือแม้แต่ธรรมะที่ทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งตรัสรู้เราจะเข้าไปยึดถือสิ่งนั้นโดยความเป็นตัวเราของเราโดยความเป็นตัวตนของตนไม่ได้ เพราะว่าธรรมะที่เราปฏิพฤติปฏิบัติเนี่ยเพื่อที่จะลอก ไอ้ความเป็นตัวเราของเราอยู่เสมอ ถ้าเผื่อว่าเรายึดถือสิ่งนั้นว่าเป็นตัวเราของเรามันก็ไม่สามารถที่จะลอกกิเลสได้ เพราะฉะนั้นอย่างสัญญาที่พระเจ้าสอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมรณะสัญญา อธินวัตสัญญาอสุภสัญญาพวกเนี้ย สอนเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเราควรจะทรงจิตของเราไว้อย่างไรเพื่อให้คลายความยึดถือคลายความยึดมั่น กิริยาตรงนี้ท่านผู้ฟังที่มีความแตกต่างกัน นั่นคือเรื่องของความยึดถือ พระเจ้าใช้คำว่าอุปาทานซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เรื่องของการใช้เป็นที่พึ่งการถือเป็นที่พึ่ง นั่นใช้คำว่าสรณะ สรณะคือการถือเป็นที่พึ่งการใช้เป็นที่พึ่ง ใช้เป็นที่พึ่งแล้วคือใช้เฉยๆนะไม่ได้ยึดเอาเป็นที่พึ่ง ถ้ายึดนั่นคือเอาเป็นของเราเอาเป็นตัวเราของเราเรามีในสิ่งนั้นสิ่งนั้นมีในเรา สิ่งนั้นเป็นของเราเราเป็นสิ่งนั้น ถ้าคุณมีความรู้สึกว่านี้ธรรมะของเรา นี้ธรรมะของเรานี่พระเจ้าของเรานี้ตัวตนของเรา คุณปฏิบัติผิด คุณทำยังไม่ถูก สิ่งที่ถูกต้องก็คือว่าใช้เป็นที่พึ่งเพื่อที่จะละกิเลส ถอนตัณหาหรือถอนอวิชชา ธรรมะของพระเจ้าท่านผู้ฟังเป็นไปเพื่อรื้อถอนอวิชชาขุดรากเหง้าของมันขึ้นมา เพื่อที่จะถอนออก นี่คือข้อที่ต้องระวัง นะเพราะว่าแม้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นที่ให้เรายึดถือได้ พระเจ้าจึงแยกกันออก ในระหว่างเจ้าความทุกข์คือขันธ์ทั้งห้า กับเจ้ามรรคคือทางดำเนินให้ถึงความดับตัณหา ต้องแยกกันออกให้ชัดเจนเพราะอะไรเพราะทั้งสองอย่างมีสภาพเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมรรค ไม่ว่าจะเป็นทุกข์คือขันธ์ทั้งห้าแล้วก็มีสภาพเดียวกันก็คือมันเปลี่ยนแปลงไปได้แตกทำลายได้ถึงความไปเป็นอย่างอื่นได้มีความเกิดขึ้นมีความทำลายไปในเมื่อตั้งอยู่มีสภาวะอย่างอื่นปรากฏ แต่ความแตกต่างกันระหว่างเจ้าทุกข์ นั่นคือขันธ์ทั้งห้า กับเจ้ามรรค นั่นคืออริยมรรคมีองค์8เนี่ย ที่ทั้งสองอย่างมีคุณสมบัติเหมือนกันเลยคือมันเปลี่ยนแปลงแตกทำลายไปได้ มันแตกต่างกันตรงที่ว่าไอ้เจ้าความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้เป็นไปเพื่อ รื้อเลิกเพิกถอนตัณหา ไม่ได้เป็นไปเพื่อรื้อเลิกเพิกถอนตัณหาแต่มรรค นั่นคืออริยมรรคมีองค์8เนี่ย ใช่อยู่สภาพของมันมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าเราปฏิบัติตามนี้เดินตามนี้ใช่อยู่ตัวมันเปลี่ยนแปลงไปอยู่แต่มันก็จะเป็นไปเพื่อที่จะทำให้มีการรื้อเลิกเพิกถอนตัณหา ขุดถอนรากเหง้าของอวิชชาได้ มันแตกต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติธรรมะ บางทีมันยากตรงที่ว่าเราดันไปยึดถือธรรมะ นั้นเราดันไปเพิ่มพูนกิเลสจากธรรมะที่เราเรียนจากธรรมะที่เรารู้ มันก็เริ่มเป็นปริยัติที่เป็นงูพิษละ แทนที่จะได้ประโยชน์จากธรรมะนั้นเป็นการรื้อเลิกเพิกถอนตัณหาเป็นการรื้อถอนอวิชชา กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความยึดถือเข้าไปอีกยึดถือด้วยความเป็นตัวตนต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เถียงคอเป็นเอ็นนะใช้ธรรมะในทางที่ไม่ถูกก็มีเราก็เคยเห็นกันอยู่ ไม่มีสิ่งใดเลยในโลกนี้ท่านฟัง ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เลยที่มีค่าเพียงพอที่เราจะยึดถือเอาไว้ ถ้าเรายึดถือเอาไว้เราจะเป็นผู้ที่หาโทษไม่ได้ไม่มีเลย ไม่มีแม้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง พระพุทธรูปคุณยึดถือได้ไหมยึดถือได้ แม้แต่เล็บ พระธาตุของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเหลือแต่ธาตุเอาไว้คุณไปยึดถือสิ่งนั้นโดยความเป็นตัวตนวันนี้ของฉันนั่นของเรานั่นเป็นตัวเราเรามีในสิ่งนั้น คุณก็จะถึงความชิบหาย เหมือนกับคนที่ถูกลอยไปตามกระแสแม่น้ำที่เชี่ยว นำไปจับหญ้าหรือไม้กิ่งไม้ที่มันโน้มลงมาเขาก็ไม่สามารถจะยึดถือสิ่งนั้นเป็นที่พึ่งได้ แต่การที่เราจะหลุดออกจากกระแสทวนกระแสได้ คุณต้องพยายามกับด้วยมือและเท้า พยายามกับด้วยมือและเท้านั่นก็คือการเชื่อของการปรารภความเพียร คือใช้กำลังของเรา ใช้การทำจริงของเราใช้กำลังใจของเรา คุณจะเอากำลังใจนั้นมาจากไหน คุณจะเอาความรู้นี้มาจากไหน นั่นคือธรรมะนี่แหละท่านฟังนั่นคือมรรคที่เราเรียนอยู่รู้อยู่ เรารู้อยู่ว่าสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติเนี่ยมันไม่เที่ยงใช่ มันถึงความเปลี่ยนแปลงไป นะความรู้ความจำบางทีมันก็เสื่อมไป นะจำไม่ได้คิดไม่ออกพูดไม่เป็น ถ้าเราทำเราปฏิบัติให้มันถูก นะการทำการปฏิบัติให้มันถูกนั่นคือสรณะ การทำการปฏิบัติให้มันถูกนั่นคือกิเลสมันลดลงไป นะความแตกต่างระหว่างอุปาทานคือความยึดถือกับความแตกต่างระหว่างเจ้าสรณะคือการใช้เป็นที่พึ่งเนี่ย ทั้งสองอย่างสรณะก็ไม่เที่ยง อุปทานก็ไม่เที่ยง มันต่างกันตรงนี้ตรงที่ว่าอุปทานถ้าคุณมีกิเลสจะมากขึ้น ตัณหาเพิ่มขึ้นอุปทานก็เพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะเป็นที่พึ่งกิเลสมันจะลดลงไป สรณะความหมายอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ฟัง คือการที่ราคะโทสะโมหะลดลงไป ใครสักคนใดคนหนึ่ง เห็นรูปใดรูปหนึ่งสวยงามก็ตามไม่สวยงามก็ตามแล้วคุณเห็นธรรมะในนั้นคุณใช้ตรงนั้นเป็นที่พึ่งได้เพราะว่ากิเลสคุณลดลงไป เราเห็นรูปสวยๆอย่างเงี้ยจะเป็นผู้หญิงก็ได้ที่สวยงามมากจะเป็นผู้ชายก็ได้ที่หล่อล่ำมาก เห็นแล้ว ถ้าคุณมีความกำหนัด มัวเมาลุ่มหลงพัวพันในสิ่งนั้น นั่นคือคุณยึด คุณลุ่มหลง ตัณหาอุปทานมากขึ้น แต่ถ้าเราเห็นตามจริงว่าโอ้แม้รูปนี้ที่สวยอยู่อย่างนี้หล่ออยู่อย่างนี้งามน่าดูอย่างนี้ถึงคราวที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันก็จะแก่แตกทำลายแม้ตัวเราเองก็เป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นจากความเป็นอย่างนี้ไปได้ นี่ก็เรียกว่าเห็นธรรมะ ใช้ธรรมะเป็นที่พึ่ง พึ่งอย่างนี้แล้วกิเลสมันลดนะ พึ่งอย่างนี้แล้วตัณหามันหลุดออกลอกออก พึ่งอย่างนี้แล้วคุณถอนอภิชฌาได้ อย่างนี้เรียกว่าใช้เป็นที่พึ่งจริงๆนะคนสองคนเห็นสิ่งเดียวกัน เห็นสิ่งเดียวกันแต่คนหนึ่งกิเลสงอกอีกคนหนึ่งตัณหาลด มันเป็นไปได้ท่านผู้ฟัง คนอยู่ในที่เดียวกัน นะปฏิบัติคล้ายๆกัน นะแต่ว่าคนหนึ่งกิเลสกลับเพิ่ม คนหนึ่งกิเลสกลับลด ข้าพเจ้าจึงบอกในที่นี้ว่าบางทีการมีชีวิตอยู่ด้วยธรรมไม่ใช่ของง่าย นะบางทีมันต้อง ใช้ความแตกต่างเพียงเล็กน้อย ในการที่เราจะเห็นความจริงว่าเอ๊ะจริงๆมันคืออะไรกันแน่ เรากำลังยึดอยู่หรือเปล่า หรือเรากำลังหลงอยู่หรือไม่ หรือเราเห็นจริงกันแน่ เรารู้ได้ท่านผู้ฟัง ตรวจสอบได้ ตรงนี้ตรงที่ว่าถ้าเรามีความลุ่มหลงกำหนัดเพลิดเพลินมัวเมา ถ้าเรามีนะถ้าเรามี เราลองพิจารณาดูถ้าเรามี ถ้าสิ่งนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นจากที่เราหวังจากที่เราเห็นมันอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณจี๊ด คุณมีความไม่สบายใจคุณมีความอึดอัดคับข้องใจ นะนั่นแสดงว่าคุณยึดละ แสดงว่าคุณยึดละตรวจสอบได้ทันที แต่ถ้าคุณใช้เป็นที่พึ่ง เราเห็นสิ่งนั้นด้วยปัญญาตามจริงนะก็เรียกว่ามีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่ง ถ้าสิ่งนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นจากที่เราหวัง มีความเปลี่ยนแปลงเป็นดีก็ตามเป็นชั่วก็ตาม แล้วเราไม่ได้มีความ จี๊ดไม่มีความทุกข์ที่เกิดจากสิ่งนั้นแสดงว่าคุณใช้เป็นที่พึ่งจริงๆคุณเห็นด้วยปัญญาชัดเจน เราตรวจสอบได้อย่างนี้ เพราะถ้าเราอยู่กลางกระแสของตัณหา ถูกกระแสของตัณหากำลังพัดพาไปอยู่ แล้วเราจะทวนกระแส คุณต้องว่ายทวนกระแส เราจะว่ายทวนกระแส แล้วเราจะไปจับกิ่งไม้จับใบไม้ที่มันโน้มกิ่งลงมาไม่ได้ ถ้ามันขาดแตกหักทำลายไปเราก็จะซวยเลยเรายิ่งจะเสียใจด้วยซ้ำ นั่นกำลังก็ตก เอาเรา สู้ด้วยกองกำลังท่านผู้ฟัง แล้วเราเอากำลังมาสู้กำลังอยู่ที่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีกองทัพกองกำลังอะไรเลย มีสิ เวลาทหารเขาจะไปออกรบเนี่ย เขาจะต้องมีหน่วยพลาธิการนั่นคือส่งกำลังสำรองใช่ไหมกำลังเขาเรียกว่าอาหารยุทโธปกรณ์พวกนี้ นะหน่วยเสนาธิการคิดแผนการรบ หน่วยแนวหน้าออกรบนะทหารราบ นะทหารปืนใหญ่นะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ นะพวกที่ดนตรีก็มีนะใช้ตีกลองสำหรับลั่นกลองรบ นะหน่วยต่อสู้อากาศยานโอ้ยเยอะแยะไปหมด หน่วยต่างๆเหล่านี้จะทำให้ กองทัพของเรามีความเกรียงไกร และกองทัพของเราสามารถสู้ได้ นะเราสู้ด้วยกองกำลังตรงนี้ กองกำลังตรงนี้มาจากไหน กองกำลังตรงนี้พระเจ้าเปรียบเหมือนกับความเพียรนั่นเองเรามีตั้ง4กอง ในใจของเราเนี่ยมีอยู่ นะคือกองที่เราจะละ เจ้าอกุศลที่มันมีอยู่ในใจ นี่คือกองที่1กองที่2ที่เราจะป้องกันไม่ให้อกุศลใหม่มันเข้ามา นี่คือกองที่2กองที่3คือกองที่เราจะสร้างสม สิ่งที่เป็นกุศลให้มันมากขึ้น แล้วกองที่4คือสิ่งที่ใดที่เป็นกุศลที่ยังไม่มีเอามาใส่เข้าไว้ นี่คือความเพียร4อย่าง เอาแล้วกองนี้มันอยู่ตรงไหน บางทีในจิตเรามีแต่ความท้อแท้ท้อถอย นะหมดกำลังใจความเพียรนี้ท่านผู้ฟัง มันอยู่ในใจของเรา มันอยู่2จุดด้วยกัน นะจุดหนึ่งคืออยู่ตรงที่ศรัทธา ถ้าเราเห็นศรัทธาอยู่ที่ไหน กองกำลังเราอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน ศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นี่คือจุดที่1ที่คุณจะหากองกำลัง4กองของคุณได้ จุดที่2ที่คุณจะหาได้นั้นคือธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ใครก็ตามที่มีธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นั้นชื่อว่าคุณมีวิริยะสัมโพชฌงค์ด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราใคร่ครวญธรรมะพิจารณาให้เห็นความที่มันไม่เที่ยงบ้าง พิจารณาให้เห็นความจริงบ้าง ใคร่ครวญบทพยัญชนะพุทธพจน์ที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าบ้าง พวกนี้เป็นธรรมวิจัยทั้งสิ้น แต่บุคคลที่เจริญมีการใคร่ครวญธรรมะ นั่นชื่อว่าเป็นผู้ที่เจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ด้วยเหมือนกัน กองกำลังเราก็อยู่ตรงนั้น แต่เราใคร่ครวญไปเราเจอกองกำลังเราใช้ในการทวนกระแสใช้เป็นกองทัพใช้เป็นกองกำลังเป็นเครื่องมือที่เราจะทวนกระแสของตัณหาที่มันโหมถลาซัดพัดเรา นะให้ไหลไปตาม ไม่ว่าเราจะดูข่าวหนังสือพิมพ์ดูข่าวทีวี มาข้อมูลมาทางโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกสังคมเครือข่าย Facebook Twitter อะไรต่างๆแล้วเรื่องไม่ดีก็มีมาก เรื่องดีก็มีบ้าง เราถูกพัดอยู่เราถูกไหลอยู่ เราถูกซัดอยู่เราถูกถลาถลมอยู่ด้วยสิ่งที่มันเป็นอกุศล เราต้องป้องกันทันทีเราต้องทวนกระแสทันที นะทุกขณะจิตท่านผู้ฟัง นะเราประมาทไม่ได้เลย นะเราอยู่ในกระแสแห่งตัณหามันพัดเราอยู่ทุกวินาทีท่านผู้ฟัง ตัณหาไม่เคยหยุดนิ่ง มันอยู่ทุกขณะจิต นะจิตใดที่ยังมีการเกิดการก้าวลงอยู่ในอารมณ์ต่างๆนั่นคือจิตที่มีตัณหา นะตัณหาบางทีมันจังหวะมันดับไปบ้างมันก็เกิดใหม่ นะเพราะยังมีรากคืออวิชชาของมัน นะเราจะเห็นตรงนี้เราจะพิจารณาเห็นตรงนี้ได้ นะคุณหากองกำลังคุณ นะกองกำลังคุณอยู่ที่ตรงจุดที่คุณมีการวิจัยธรรมะธรรมวิจยะหรือตรงจุดที่คุณมีศรัทธา ตรงนี้คุณจะมีกองกำลังมีความเพียรเกิดขึ้นได้ เวลาที่เราหาเราดูเราจะเห็นได้คุณต้องมีสติ สติเป็นที่ตั้งที่ระลึกถึงไม่ให้จิตของเรานะสั่นระริกระรัวไปตาม กระแสที่มันพัดมา คนที่เขาล่องไปตามกระแสน้ำเพราะถูกพัดเนี่ยตกน้ำอย่างเงี้ย น้ำท่วมมาแรงๆสึนามิพัดมาเนี่ย คุณกำลังไหลไปตามกระแสน้ำคุณยิ่งต้องเปิดตาดูเลยว่าตรงไหนเราจะ จับได้ตรงไหนเราจะเกาะได้ตรงไหนเราจะเอาเป็นเครื่องเกาะที่จะอย่างน้อยให้เราขึ้นจากผิวน้ำนะมองดูว่าฝั่งอยู่ตรงไหน นะต้องเปิดตาดู การเปิดตาดูตรงนี้ นะคือการเห็นนั่นเอง นะการเปิดตาดูตรงนี้เหมือนเต่าที่เขาหดหัวอยู่ในกระดองก็ตามเนี่ยเขาก็ยังต้องเปิดตาดูนะดูว่าสิ่งที่เป็นอันตรายภายนอกมันยังอยู่ไหม นะเราจะยื่นแขนยื่นขาออกไปได้ไหม นะเพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะจากอันตรายต่างๆข้างนอก เราต้องจ้องดู ว่ามันจะมีของอะไรที่มันจะมาทิ่มแทงให้จิตใจเราเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจหรือไม่ เราดูตรงนี้ใช้ตาเรานี่แหละดู ใช้หูเรานี่แหละฟังใช้จมูกเรานี่แหละดมใช้ลิ้นเรานี่แหละสัมผัสกายเราก็รู้อยู่ ให้เห็นธรรมะทำฟัง ทุกครั้งที่เรามีผัสสะเกิดขึ้นนั่นเป็นจังหวะที่เราจะปฏิบัติธรรมได้นั่นเป็นจังหวะที่เราจะเข้าสู่กองกำลังสี่กองของเราได้นั่นเป็นจังหวะที่เราจะรู้ถึงความศรัทธาที่เรามีในคำสอนของพระเจ้าเห็นถึงการวิจัยธรรมะธรรมวิจยะที่มันเกิดขึ้นตามผัสสะนั่นเอง นิพพานไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลทางฝั่งอยู่ที่ผัสสะ มีผัสสะเมื่อไหร่นั่นเป็นแดนเกิดได้ เป็นแดนเกิดของความดับนี่แหละ มันดับลงเมื่อไหร่ไอ้ความดับมันก็เกิดขึ้นทันที ความดับที่เกิดขึ้นนั่นแหละเป็นเหมือนเกาะ เกาะที่เราให้เราพึ่งได้ ให้เราเป็นเกาะ นะเป็นที่เราจะเกาะนี่คือกิริยาที่เราจะไปเกาะได้ แต่บางทีกลางกระแสน้ำมันมีเกาะโผล่ขึ้นมาเป็นคำนามเราก็ไปเกาะได้ นะเป็นทั้งคำนามเป็นทั้งกิริยาที่เราจะไปเกาะได้ แต่เกาะนี้ของเราไหมไม่ใช่เพราะเราจะต้องออกจากกระแสน้ำ นะเราจะต้องไปสู่ฝั่ง ส่วนมีเกาะโผล่ขึ้นกลางน้ำเราเกาะอยู่ตรงนี้เราเกาะแล้วเราก็ไม่ไปไหนเลยยึดว่าเกาะนี้ของฉันฉันต้องอยู่กับเกาะนี้ คุณก็ออกจากตัณหาไม่ได้ คุณก็ออกจากกระแสของตัณหาไม่ได้คนประเภทนี้ก็ยังดีนะยังถือว่ามีเกาะมีที่พึ่งอยู่แต่ด้านลุ่มหลงในเกาะนั้น นะก็ออกจากกระแสตัณหาไม่ได้อยู่ดีก็ถือว่ายังไม่ฉลาดเต็มที่ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากระโดดจากเกาะนี้นะหรือเราหาที่เกาะพอที่เราจะไปสู่ฝั่งได้คุณก็ต้องปล่อยเกาะนี้อยู่ดี เราเกาะไว้ไม่ได้ เราไม่ได้ยึด เราเกาะเป็นที่พึ่ง นั่นคือความหมายของคำว่าสรณะธรรมวัง ความหมายของความที่ว่าเราจะใช้เป็นที่พึ่งในการที่เราจะเกาะเป็นที่พึ่งเราอย่าไปยึดเลยยึดเราก็ยังอยู่ในกระแสตัณหาเราก็ออกจากกระแสน้ำไม่ได้ นะเราปฏิบัติธรรม เรามีชีวิตอยู่ด้วยธรรม เราใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันในการรักษาศีลตรงนั้นเป็นเกาะของคุณนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่อกุศลดับไปกุศลเกิดขึ้นนั่นเป็นเกาะแล้ว เป็นเกาะที่คุณจะใช้เกาะได้ ไม่ให้ไหลไปตามกระแสของตัณหา เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตคุณสงบลงไปมีสมาธิเกิดขึ้นนั่นเป็นเกาะได้ เป็นเกาะที่คุณจะใช้เกาะไม่ให้ไหลไปตามความฟุ้งซ่านความคิดแส่สายหาเรื่องหาราวความง่วงเหงาหานอน เมื่อไรก็ตามที่คุณมีการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงนั่นเป็นเกาะเกิดขึ้นทันทีกลางกระแสน้ำนั่นแหละ เกาะให้เราเกาะได้เพื่อที่เราจะได้ไม่ไหลไปตามสิ่งที่มันมายั่วยวนใจสิ่งที่มันจะทำให้เรามีความกำหนัดลุ่มหลงเพลิดเพลินหรือสิ่งที่จะมาทำให้เรามีความโกรธคุ้มแค้นเรามีเกาะ ที่เราจะไม่ให้ไหลไปตามกระแสต่างๆเหล่านั้น นั่นคือศีลสมาธิปัญญานั่นเองท่านผู้ฟัง ศีลสมาธิปัญญาเป็นอะไรเป็นมรรค มรรคเที่ยงไม่เที่ยง ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข น่าจะตอบกันได้อยู่แล้วมันต้องเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นควรแล้วหรือหนอที่เราจะมายึดถือว่านั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรไม่ควรแล้วทำยังไงปล่อยมันซะ ปล่อยมันซะ แม้ศีลสมาธิปัญญาก็ต้องเป็นของที่ต้องวาง เป็นเกาะได้เฉยแต่เป็นเกาะพาที่เราจะไปเข้าฝั่งได้ พอถึงฝั่งแล้วเราก็วาง นะปล่อยเกาะนั้นซะ ขันธ์คือความทุกข์ ไม่เหมือนกับมรรค มันต่างกันมากทีเดียวต่างคนละขั้วกันเลยแต่มีธรรมชาติเหมือนกัน ให้เข้าใจความที่มันมีความแตกต่างกันอยู่ พอเราเข้าใจแล้วการมีชีวิตอยู่ด้วยธรรมของเราจะไม่ใช่เรื่องยากเลย เราจะเห็นธรรมะในทุกๆจุดนะคุณจะใช้ชีวิตอยู่เป็นฆราวาสคุณจะใช้ชีวิตอยู่เป็นรูปแบบของความเป็นนักบวชไม่ว่าจะโกนผมไม่โกนผมห่มขาวห่มเหลืองก็ตาม ชีวิตคุณจะอยู่ด้วยความ สบาย ชีวิตคุณจะอยู่ด้วยธรรมะ นะจะมีชีวิตอยู่ด้วยธรรมนั่นเอง ในวันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์ก็ขอลาไปก่อน ท่านผู้ฟังมีคำถามข้อเสนอแนะ ส่งกันมา เลขที่1หมู่8ตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีรหัสไปรษณีย์41130นั่นคือส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรถ้าสะดวกทางเว็บไซต์ใช้คอมพิวเตอร์เป็นก็ไปที่ puredhamma.com puredhamma เจริญพร